สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ วันนี้อยู่กับกุ๊กไก่บรรลัยการช่างครับ วันนี้กุ๊กไก่ เอามันสมองตัวเองคือมอบให้กับทุกคนในโลกพลังงานครับทำให้ทุกท่านเล่นพลังงานทดแทนแบบอิสระและเสรีครับ นี่คือความรู้จากของกุ๊กไก่บรรลัยการช่างครับ หลังจากนี้ระบบ on grid จะถูกต้องตามกฎหมายครับ ถ้าใช้ระบบของกุ๊กไก่บรรลัยการช่าง อันนี้ผมแสดงจำลองให้ทุกๆอย่างทุกๆท่านดู ก็คือ ผมติด on grid ครับ แต่ on grid ของผมถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ต้องขออนุญาต เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ grid tie ของการไฟฟ้า ผมใช้ grid tie ของตัวผมเอง หลังจากนี้ท่านมาดูระบบกันครับ ผมจะอธิบายให้ท่านดูชัดๆครับ สิ่งนี้ผมจะมอบให้กับทุกๆท่านแล้วคลิปวิดีโอนี้จะเป็น title แล้วรายละเอียดผมจะให้ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ แต่วันนี้เหนื่อยมากๆแล้วครับ กับการสร้างนวัตกรรมอ่ะมาดูกันครับ ตอนนี้คือ ที่ท่านเห็นก็จะมีอินเวอร์เตอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ มีอินเวอร์เตอร์เนี่ยอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ on grid ระบบ on grid ครับอีกหนึ่งตัว แต่ผมไม่ได้เอา on grid ตัวเนี้ยไป sync อยู่กับไฟบ้านครับ ผมไม่ได้ทำแบบนั้นเลย ผมใช้ on grid ของผมเนี่ยใช้กับระบบ ตัวอินเวอร์เตอร์ของผมก็คือเป็นไฟ AC 220 โวลต์อยู่แล้ว แต่ต้องทำให้มันเป็นไฟ มีคลื่นที่เหมาะสมกับการจ่าย grid tie คราวนี้ ผมเอา on grid ตัวเนี้ย ดันเข้าระบบตัวนี้ครับ ดันเข้าระบบตัวนี้แล้วก็จ่ายไฟ ถ้าหากว่า พลังงานจาก grid tie ไม่พอ ตัวนี้จะปล่อยกระแสออกมานิด นิดเดียวครับ ปล่อยมาแค่นิดเดียว อ่ะผมจะจำลองให้ทุกท่านดูนะครับ ให้ทุกท่านดูที่ ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวถ่ายนี้ให้หน่อยครับนี่ครับดูตรงนี้ครับ นี่คือพลังงานที่ผมจำลองว่าเป็นสวิตช์เป็นแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้กับระบบเข้ากับ grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ของผมเนี่ยวิ่งเข้า sync กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ก็เท่ากับว่างานนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับไฟบ้านครับ งานนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับไฟบ้านเลย ผมจำลองการตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าไว้ที่ 10 แอมป์ก็คือที่แรงดัน 72 โวลต์นะครับ ตอนนี้ grid tie ไม่มีการผลิตไฟ เหตุผลก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อโหลด เพราะว่าปลั๊กจากโหลดไฟตัวนี้ครับ ก็คือออกมาจากตัวชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้ถูกเปิดอยู่ ที่หมุนนี่หมุนเพราะแรงลมของไฟฝั่งนี้นะครับ นี่ก็คือไฟจากอินเวอร์เตอร์เช่นกัน นี่ก็ไฟจากอินเวอร์เตอร์ เช่นกัน คือผมไม่ได้ใช้ไฟหลวงอะไรในการ จ่ายระบบ on grid เลย คราวนี้ผมจะทำการเปิดพัดลมนะครับ คือเปิดพัดลม เปิดพัดลมตัวนี้ ระบบตัวนี้จะทำงานโดยใช้พลังงานจาก grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับจากตัว grid tie ของอินเวอร์เตอร์ก็คือตัวแสดงตัวเลขตรงนี้ที่ท่านเห็นนี้เองนะครับตัวแสดงตัวเลขตรงนี้ที่ท่านเห็นนี้เองอ่ะเดี๋ยวดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขนะครับผมจะทำการเปิดพัดลมนะครับผมจะทำการเปิดพัดลม ผมจะทำการเปิดพัดลมเปิดปึ้งผมเปิดเบอร์3เลย นี่ครับกดเบอร์3เลย พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ถูกจ่ายเข้ามาให้กับระบบ grid tie grid tie ทำการผลิตครับว่าตัวนี้ก็ประมาณ100กว่าวัตต์โดยประมาณเรามาดูว่าประมาณ100กว่าวัตต์ไหม เรามาดูครับ นี่ครับ100กว่าวัตต์ ตรงตามสเปคเป๊ะ ก็เท่ากับว่าตัว ระบบไฟที่วิ่งเข้ามาหานะครับถูกส่งจ่ายพลังงานเข้าไปหาตัวโหลดอุปกรณ์โดยที่ตัวเราเองนั้นเนี่ย ไม่ได้ใช้พลังงานจากอินเวอร์เตอร์เลยอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยถูกใช้พลังงานเพียงแค่เลี้ยงระบบสร้างคลื่นความถี่ออกมาให้เป็น grid ของตัวเราเองดังนั้นเมื่อเราดันพลังงานกับ grid ของตัวเราเองก็คือเราติด on grid กับตัวของเราเองเนี่ยเป็นพลังงาน grid tie ของตัวบ้านเราเองดังนั้นระบบ on grid ทั้งประเทศไทยหลังจากนี้ครับจะเป็น on grid ที่เสรีเพียงแค่ว่าเราสร้างสถานีจ่ายไฟของเราเองแล้วเอา on grid ติดให้เต็มหลังคาเลยครับติดเอาให้เต็มหลังคาเลยแต่ว่าเรา sync กับระบบของตัวเราเองพลังงานแดดมาเท่าไหร่ grid tie ก็จ่ายเท่าที่จ่ายได้แล้วพลังงานก็ไม่ไหลย้อนไปหาตัวการไฟฟ้าแน่นอน 100% เพราะต้นกำลังของเราคือ off grid เป็นสถานี grid tie ของตัวเราเองซึ่งหมายความว่าทุกท่านจะสามารถติดตั้ง grid tie อินเวอร์เตอร์เท่าไหร่ก็ได้อยากติดเท่าไหร่ติดไปเลยครับติด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10K 20K 30K 50K ติดไปเลยอยากติดติดได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ดัน on grid แต่เราดันที่ grid tie อินเวอร์เตอร์ดันที่อินเวอร์เตอร์ off grid ของเราเอง ดังนั้นตัวอินเวอร์เตอร์ off grid ของเรานี้จะเป็นเพียงแค่ตัวสร้างความถี่เพื่อให้ grid tie สามารถทำงานได้แล้วพอเราจ่ายโหลดออกปุ๊บ grid tie อินเวอร์เตอร์จะทำการจ่ายพลังงานให้ไปในระบบโดยที่ตัวอินเวอร์เตอร์ของเรานั้นไม่มีสะเทือนการปล่อยไฟเลยครับดังนั้นอินเวอร์เตอร์ของท่านจะทนมากๆหลังจากพลังงานหมด เป็นยังไงอ่ะสมมุติถ้าเกิดว่าตัวนี้อ่ะพลังงานหมดพอแสงแดดหมดแล้วใช่ไหมครับแสงแดดหมดแล้วตัวไออินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยก็จะปล่อยพลังงานออกมา ปล่อยออกมาเลี้ยงตามที่ว่าแบตที่เราต้องการที่แบตที่เรามีอ่ะพอแบตเตอรี่หมดปั๊บก็สับเข้าไฟบ้านใช้งานตามปกติครับดังนั้นโซลาร์เซลล์ทำงานตอนกลางวัน การเชื่อมต่อขออนุญาตนั้นก็อาจจะดูยุ่งยากกันมากสักนิดนึงเพราะว่ามันมีกฎระเบียบอะไรเยอะแยะแต่หลังจากนี้ on grid จะสามารถ sync ได้ในระบบ off grid ได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องขออนุญาตใดๆเลยท่านอยากติดเท่าไหร่ท่านติดเลยเพราะว่าระบบต้นกำลังของเราคือ grid tie ของตัวเราเองดังนั้นเมื่อเป็น grid tie ของตัวเราเอง off grid ของตัวเราเองท่าน sync ระบบใส่เข้าไปท่านจะติดสัก 10K 100K ท่านก็ติดเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรทั้งนั้นนี่คือ การปลดล็อก on grid เสรีครับ ก็คือ on grid ของตัวเราเอง โดยอินเวอร์เตอร์ off grid นั้นมีหน้าที่แค่สร้างความถี่มาเลี้ยงระบบตัว on grid ให้ปล่อยกระแสไฟออกมาเท่านั้นเองอ่ะดูอีกครั้งครับ ดูอีกครั้งครับอ่ะสมมุติว่านี่คือที่เราใช้งานนะครับ นี่คือตัวที่เราใช้งาน นี่ตัวที่เราใช้งานพลังงานถูกปล่อยออกมาครับประมาณ100 กว่าวัตต์ตามที่ผมบอกตอนนี้ผมปิด พัดลมนะครับผมทำการปิดพัดลมปุ๊บ พอปิดพัดลมเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บ ระบบก็ไม่ทำงาน ก็คือไม่ปล่อยไฟออกมาไงเพราะว่าเราใช้โหลดเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ตอนนี้พอเสร็จสับไปร้อยตัว grid tie ก็จะต้องไม่ทำงานครับเหลือเพียงแค่ไฟเลี้ยง เหลือแค่ไฟเลี้ยงเห็นไหมครับออก0แอมป์ ออก0แอมป์ 0.2 เหลือเพียงแค่ไฟเลี้ยง นี่ครับคือคำยืนยันจากตัวของผม แล้วถ้าผมเปิดอีกครั้งหนึ่งผมแสดงให้ท่านดูเปิดครั้งหนึ่งปึ้ง เปิดให้ดูนะครับเปิดอีกครั้งหนึ่ง พอเปิดปั๊บ grid tie ก็เริ่มทำงาน เนี่ยตัว grid tie ที่เริ่มทำงานพอเริ่มทำงานปุ๊บก็จ่ายกระแสไฟให้กับตัวพัดลมของเรา แค่นั้นเอง หลังจากนี้ครับ สิ่งที่กุ๊กไก่มอบให้ในมันสมองของทุกท่าน ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้บางคนเป็นช่างอาจจะ พลิกเลยคือพลิกหลุดเลยถ้าเป็นธรรมก็คือหลุดจากขันธ์ห้าเข้าสู่โลกุตตรธรรมเลยแต่ถ้าหากว่าเป็น ในเชิงโลกพลังงานก็คือหลุดจากกรอบเดิมๆครับหลุดจากกรอบเดิมๆสามารถพลิกตัวนี้ขึ้นมาทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดภายในที่เราติดตั้งเนี่ยกลายเป็นระบบ on grid เสรีเพราะเราไม่ได้ sync กับการไฟฟ้าแต่เราใช้ on grid sync กับตัวอินเวอร์เตอร์ off grid ของตัวเราเองดังนั้นอินเวอร์เตอร์จะเป็นเพียงตัวสร้างความถี่และโวลต์เท่านั้นเอง นี่คือความรู้ดีๆที่กุ๊กไก่นำเสนอให้ครับมอบให้แต่หลังจากนี้ เดี๋ยวผมทำระบบให้เสร็จก่อน นะครับทำระบบให้เสร็จก่อนพอทำระบบบ้านผมให้เสร็จก่อนผมสั่งจ่ายทั้งหมดเลยพอสั่งจ่ายทั้งหมดปุ๊บพลังงานบ้านผมนี่ก็จะเหลือวิ่งลงแบบวนไปวนมาวนไปวนมาใช้พลังงานได้เต็มที่โดยที่อินเวอร์เตอร์ของเรานั้น ไม่เกิดความร้อนเลยเพราะว่า ระบบ on grid เข้ามา sync จ่ายกระแสไฟแทนทั้งหมดเลย นี่คือ จากมันสมองของกุ๊กไก่บรรลัยการช่างครับ หวังจะได้ความรู้ไปไม่มากก็คงไม่น้อยผมยกสิ่งนี้ให้กับทุกท่านเอาเก็บไปพิจารณาเลยครับเพื่อให้พวกท่านเล่นพลังงานทดแทนได้แบบเสรีนี่คือความรู้ดีๆจากไก่บรรลัยการช่างครับ ของจริง โอเค เนี่ย เก็ตได้